ก็ทำงานอยู่สภ.คำเขื่อนแก้วนะครับ
ครับตอนนี้
แต่วันนี้ขอบคุณเตียเล็กนะครับหัวใจนะหัวใจตลอดครับสุดยอดครับ
เสียเล็กแสงสว่างนะครับ มาดูครับ
พูดถึงว่ารายการของเสียผานี่ที่ โพนทองนี่คนติดตามเยอะนะติดตามเยอะนะอาจารย์
มาดูครับตอนนี้ เด้งตีขวาครับ ลูกชายหมวดพร โชคนำชัยพิมพ์สีเทรดดิ้งนะครับ
แล้วก็คู่มวยหลังคู่สำคัญที่เราไล่เรียงไว้6คู่ก็เตรียมไว้เลยนะครับอย่าช้านะ มียอดมีทุนแจ้งมา นี่คือค่ายมวยนักบินเปรมชัยบ้านโคกเขืองในขอบคุณมวยหัวหนึ่งชัยวัฒน์บางมัดกองตันออสวิบูลย์ด้วย เยียบรามอินทาแดงเขาทรายหวยมังกรแหลมนะคะในการสนับสนุนกำลังใจดีๆ
โอ้โหดูครับยัดมีไหวครับ เอาเลยครับ หัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับมวยของกูตุ๊กตา
เยี่ยมเพิ่นไก่สีแล้วละเด้เฮ็ดลังกาปูเพื่อนโอ้ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนด้วยนะผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่เนาะน้องตุ๊กตาเนาะเห็นอยู่
คุณจอยครับตอนนี้ทางกอบ ขอคมคายแจ้งมา 2,400 นะครับให้ ยอดแก่นรับทราบนะครับ เอ้าไอ้นี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยตัวเล็กๆนี่
หน่อย
ไอ้หมวดพรผู้หญิงหรือผู้ชายมันรอดเชือกก็ผู้ชายบอกโอ้
โอ้ย ไปเกาขากันเถอะเอาให้กำลังใจกันเถอะ
เป็นศิลปินแต่เด็กเลยดูทรงผมเนี่ย
เบิ่งทรงผมนี่ ทรงผมนี่ ทั้งศิลปินทั้งนักมวยคักนี่นี่ มวยไส้นั่นน่ะ แกก็มีน้องตุ๊กตานะครับ พวกนี้ก็หลายรุ่นนะมือเอื้อนอย่าลืมนะเบิร์ดเดย์เพชรศิษย์ผู้บนเจอกันนะ3คนบ่ส่งกับประกวดบ่4โอ้ มาเอื้อนบัตรการเหลืองอาจารย์นาราอย่าลืมครับแฟนมวยเซียนมวยเดินสายเอาไปเบิ้ง
เริ่มกี่โมงน้องจอยเริ่มกี่โมง
คู่ 6 โมงเย็นครับ 6 โมงเย็น
6 โมงเย็นโอ้โห
พรุ่งนี้ชกเร็วหน่อยนะพรุ่งนี้ชกเร็วหน่อยนะครูตุ๊กตา
เร็วนิดนึงเร็วนิดนึงมวยเยอะ
ไปดูคู่นรกแตกคู่เงินแสนนะอสรพิษจะเจอกับเจ้า โอ้นรกแตกนะนี่
โอ้
แล้วก็เพชรนิคมด้วยนะพรุ่งนี้ คู่มวยดีๆเต็มรายการเลย30 กว่าคู่พรุ่งนี้บ้านกันเหลืองบ้านกันเหลืองพนาลม
มาดู หัวแก้วหัวแหวนของหมวดพรบ้าง โอ้เข่าดีเอาจับใน
เอาตามต่อ
โอ้ย
เอาละครับดูครับขวางดีครับตีได้ไหมครับโชคนำชัย ดู แกขวางดีเอาล้มทับลงไป มวยเขาบอกว่าล้มต้องอยู่บนนะครับทรงจะดีกว่าว่างั้น ขยับต่อครับ ลูกชายของหมวดพรบ้านไผ่สพคำเขื่อนแก้วนี่นะครับ สถานที่ปฏิบัติงานของหมวดพร ขวางแล้วยัดซ้ายครับ ตีขวาอีกทีหนึ่ง ลูกศิษย์ครูตุ๊กตาต้องโต้ต้องเถียงด้วยนะครับ เดินต่อครับ ลูกชายหมวดพร ถีบหมัด
เริ่มเจอ
เอาแล้วเดินได้ไหม โดนหมัดเหมือนกันครับโชคนำชัย
นี่มวยครูตุ๊กตากับมวยหมวดพรนี่เจอกันบ่อยอยู่นะนี่เล่นนี้นี่
ต่อย นี่ ถีบ
เวทีไหนก็เจอกัน
เอา ได้หน้าอย่าลืมหลังได้เข่าอย่าลืมหมัด
เอาทำ
ได้แข้งอย่าลืมหมัด เอา ต่อย รัวแล้วตอนนี้ลูกศิษย์ครูตุ๊กตา
ลุยลุยลุย
อ้าวยุ่งแล้วยุ่งแล้วยุ่ง
โอ้
เตะสูงไปหน่อยครับ เสียเหลี่ยมเสียหลักเสียเหลี่ยมไป
แดง ฉลองชัยศิษย์ครูตุ๊กตาแดงครับ
เอก ชัยเริ่มสั่งลุยแล้ว
น้ำเงิน น้ำเงินก็โชคนำชัยศิษย์หมวดพรหรือนักบินสีเพชรปิ้ง
เอาละครับ โชคนำชัย ตั้งลำใหม่เดินต่อครับ
เริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บ
เอาจับได้
ตีได้ไหม
ที ของหรือขวาง
ตีได้ไหมโอ้ยศอก
สอง อาเท เอาลงไปด้วยกัน เอาลุกลุก ลุกให้เร็ว ลุกช้าเสียอาการ
พักก่อนครับโอ้ น่าดูน่าชม
5 ยกครับ5 ยกผู้ถ่ายทอด
มันแมนบ่
เออ
จังบ่
เอา
เออ
คู่ต่อไปก็ ก๊อฟ ต่อคมคายกับยอดแก่นลูกบ้านหาดนะครับมีเท่าไหร่
ยอดแก่นมีไหม2,400ครับตอนนี้ก๊อฟแจ้งมาแล้วที่ 2,400 นะครับ นี่คือ ศึกยอดมวยนักบินอะไหล่ยนต์บวกบอสกรุ๊ป WFWD นะครับ 11 ตุลาคม
ก่อน
2567 วันนี้ก็ค่ายมวยนักบินอะไหล่ยนต์โดยโปรโมเตอร์
มวยแพ้ยากหมูไม่กลัวน้ำร้อนนักบินเปรมชัย
ครับ นี่ธนพัฒน์ วรวงศ์นะครับนักบินเปรมชัยเจ้าของวลีใหม่ครับล่าสุดมวยแพ้ยากแต่แพ้ได้คือกัน แต่ว่ามันแพ้ยาก
วงเล็บวงเล็บ อาทิตย์นี้บอกไว้หรือยังบังเอิญวันเสาร์ เสียนแจ้เสียนแจ้มวยแพ้ยาก
อ้าว ก็ฟังทัศนวิจารณ์ของนักบินเปรมชัยได้นะครับ ก็ไลฟ์สดให้พี่น้องฟัง
อันนี้เพื่อนรักของอาจารย์เอกชัยพลธรรม นี่เพื่อนรักเพื่อนรักไม่ต้องห่วง
ช่วงนี้เป็นยูทูบเบอร์แข่งกับท่านกำนันนิรันดร์ภาคะสำหรับนักบินเปรมชัยนี่สองยูทูบเบอร์โซนนี้
สบายใจ ยูทูบเบอร์ที่ไปดูลงสีอ่ะ เกือบเสร็จแล้วลงสีอยากจะซื้อข้าวแล้ว ประมาณ 1,000-2,000 ตันนะปีนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าไปเป็นรุ่นใหม่ๆก็อินฟูแล้วค่ะ มา
ดูครับขยับมาต่อครับลูกศิษย์ครูตุ๊กตา
ยก2พัก2นะครับอย่าลืม ไปเรื่อยๆครับ ให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาส
เอาเลยครับแดงนี่ ฉลองชัยน้ำเงินโชคนำชัย
หมวดทองเริ่มสั่งแล้วหมวดทองเริ่มสั่งแล้ว
เอาชัยทั้งคู่ชัยทั้งคู่ใครจะกำชัยครับ
ใครจะมีชัยเอ้า
ส่งพ่อๆกันเลยวันนี้แดงนี่ทีมงานครูตุ๊กตาน้ำเงินทีมงานหมวดพร
เอา ทีมขึ้นทีมครับเอา โอ้ขวาดอกนี้เข้าครับ
ฉลองชัยแดงโชคนำชัยน้ำเงิน
โอ้ ย ไม่ใช่คว้าชัย
มวยใหม่นะครับโชคนำชัย มาแล้วครับหมัดขวาครับแม่ มวยสร้างของครูตุ๊กตา สอบ้านใหม่ตุ๊กตาสิทธิ์อุบลครับ ต่อยขวาต่อซ้ายยังไม่โดนครับ เปลี่ยนเข้าไปใกล้ๆครับ มี
กองเชียร์ด้านล่างนะครับ อาจารย์สุนทรศรีบัวลานะครับบนเวที
วันนี้ขอบใจลูกสาวครับน้องน้ำฝนโอ้โหขอบใจมาก ลูกสาวของเสียเท่า
เอาละครับ ต่อยรัวหมัดนะครับนักชกไร้ตำราจากยางกระเดาครับ ทางด้าน ฉลองชัย
ไอ
หักมา หมวดพรก็เผลอเอาปากไปจูบหมัดก็แล้วกัน
มาต่อครับ
ใจคนครับคู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปหน้าที่ของก๊อฟพอคมคายกับยอดแก่นลูกบ้านหาดแล้วก็จะต่อที่ปูแดงกรพญาไก่บิน เจอกับจิมมี่ นายกตัวอะไร สามยกพ่อ ตัดสินโหลดเลย จิมมี่กับ
เออ
บูแดงกับจิมมี่ก็ต่อจากยอดแก่นนะครับ
หมอนพอดระวังมวยใหม่มวยใหม่ระวัง เออ ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ก็พอละ
เนี่ย เอา
ซ้ำนี่ก็เอาแล้วละโห่แล้วละ
เอาละเอาละ
มาที่โชคนำชัยพิมพ์ศรีเทรดดิ้ง
แดงว่ากันมียกต่อไปก็คือสิแล้วแหละครับ
ว่าคอยต่อชิประท้วงว่าคอยก็สิลงเหมือนกัน
แม่บอกเอาถ่ายรูปนิดนึงครับหมอบอก